ซันชายครับตอนนี้เนาะ
สวัสดีครับ
กราบสวัสดีครับผม
จากซีรีส์เนาะมาเป็นละครแล้วของเรายังไงครับกับแผนรักฉบับร้ายครับ
โอ้ ยตอนนี้คือ ยิ้มไม่หยุดเลยครับดีใจมากๆครับผมที่ ละคร on air แล้วเออก็คือเราแบบตั้งตารอแบบว่าละคร on air
ใช
คือแบ่บที่บ้านครอบครัวผมแบบเมื่อไหร่จะ on เนี่ยเมื่อไหร่จะ on ผมบอกว่า1
เออ
ธันวาสองทุ่ม40อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกัน เหมือนกัน
EP 1ผมออกประมาณ3 นาทีคือที่บ้านแบบว่าโหดีใจมาก คือแบบโอ้โหโทรมาไม่หยุดเลย
เหมือนกันอันนี้เหมือนกันเพราะว่าพ่อแม่ผมเนี่ยก็คือวันที่1 ธันวาคม สองทุ่มสี่สิบ
อ่า
ก่อนสองทุ่มสี่สิบพ่อเปิดรอเลยอ่ะคือพ่อเป๊ะมากคือแบบบอกพ่อไม่ค่อยบ่อยนะแต่พ่อจำได้แล้วพ่อแม่ก็คือนั่งดูยิ้มกลิ่มอยู่อย่างเงี้ยเออโอเค
เปิดรอเลย นะ มีความสุขมากๆครับเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะว่าเป็นละครเรื่องแรกของพวกเราสองคนเลยที่
ใช่ครับ
on air
ทางช่อง7 HD เนาะ
ทางช่องเจ็ดใช่
ก็ไปสองตอนเป็นไงบ้างครับ feedback เราได้เช็คของแฟนคลับ
เอาไป2 EP แล้วครับ
feedback โอ้ยผมไปดูในทวิตเตอร์
เป็นไงเป็นไง
เอ้ยดูใน X แล้วก็ดูแฮชแท็กด้วยก็ผลตอบรับค่อนข้างดีเลยแล้วก็ดูในแบบว่า TikTok ด้วยก็จะมีแบบพี่ๆ FC แล้วก็ทุกๆคนเนาะตัดไฮไลท์ฉากที่พวกเราแบบว่า
ฉากที่พวกเรามีเรื่องกัน
เข้าซีนกัน ใช่
ในเรื่องเราต้องคู่กันตลอดหรือต้องมีเป็นคู่สลับ
พวกเราก็ ถามว่าคู่กันไหมตอนนี้คู่ในเรื่องคือคู่กันครับคือคู่กันแล้วก็
ใช่ครับ
คู่
อ่า ต้องรอติดตามตอน EP ต่อไปครับ
ต้องรอติดตามครับเพราะว่า EP 3 EP 4 ในอาทิตย์หน้าวันจันทร์อังคารหน้าเนี่ยครับบอกเลยว่าจะเป็นเนื้อเรื่องของสารัตวายโยในเรื่องค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราจะอยู่ในแก๊งมหาลัยในแก๊งเพื่อนครับ
เข้มข้นขึ้นไปใหญ่ ใช่ ก็จะมีแก๊งเพื่อนๆด้วย
คือมันจะมีความเข้มข้นให้ต้องคอยติดตามอยู่ตลอด
ถูกต้องครับผมบอกเลยว่าเข้มข้นแน่นอน
แน่นอนครับเพราะว่าวายโยกับสารัตอะเขากัดแซะกันตั้งแต่ EP 2อะถ้าทุกคนดูอะครับผมคือและเนื้อเรื่องมันก็จะกัดแซะกันมาเรื่อยๆแต่ก็มันก็จะมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้สารัตวายโยมันอยู่ด้วยกันมันมีเรื่องที่มันต้องคุยกันทำความเข้าใจกันแล้วก็โอเค
เห็น ใช่ครับ ก็จะเห็นมุมมองของ อีกคนนึงมากขึ้นก็จะเปลี่ยนและเปลี่ยนความคิดของตัวเองว่าเอ้ยเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นนะก็จะมีการเปิดใจให้กันมากขึ้นแล้วก็คุยกันแบบปกติมากขึ้นแล้วกันจากที่เห็นหน้ากันปุ๊บแบบเฮ้ยฉันไม่ชอบแกแกไม่ชอบฉัน
ดึงคอเสื้อเสื้อยับหมดเลยเนี่ย
เออ
เนี่ย <laughs> นั่นดิ
แล้วความแตกต่างระหว่างถ่ายซีรีส์ที่เป็นแบบแนวตั้งเนาะกับละครมันจะแตกต่าง
โอ้
บ้างเอ่ย
คือ ต่างครับผมต่างครับอะไรหลายๆอย่างก็เป็นมันเหมือนว่า เป็น อีกอีกขั้นหนึ่งแล้วกันของการแสดงเพราะว่าในซีรีส์พวกเราส่วนมากเราเข้าฉากแค่สองคนไม่ได้มีพี่ๆนักแสดงคนอื่นเข้ามาแบบว่ามาแสดงด้วยเนาะ
ใช่
แต่ใน part ของละครเนี่ยเป็นสเกลที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็อะไรแบบว่าองค์ประกอบหลายๆอย่างคือเยอะขึ้น
คือแบบมุมกล้องเนี่ยคือกล้องใหญ่3ตัวมาเจาะที่เรามุมแคบมุมกว้างแล้วทำให้เราแบบคือมันตื่นกล้องตื่นกองตื่นแบบพี่ๆทุกคนนะครับผมเพราะเราแบบคิวแรกอย่างเงี้ยอย่างที่บอกไปคือมือสั่นเลยเวลาคุยโทรศัพท์แต่ก็ดีที่มีผู้กำกับพี่เบิร์ดเข้ามาช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
มี ใช่ ได้กำลังใจดีครับได้พี่ๆทีมงานที่คอยให้กำลังใจนะเนาะแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ได้เอาใหม่ชิวๆเลย
เอ รุ่นพี่นักแสดงเราพี่ตรงพี่มิกพี่พลอยเขามีคำแนะนำอะไรให้เราไหม
โห ใช่คำแนะนำคือบอกว่า ก็จะบอกว่าเทคนิคการจำบทการอะไรยังไงคือผมเข้าฉากซีนแรกกับพี่พิงพลอยกับพี่มิก ครับพี่พิงพลอยกับพี่มิกก็ให้คำแนะนำมาแบบว่าผมก็ถามเลยว่าเฮ้ยถ้าแบบว่าผมอะมีปัญหาเรื่องการจำบทแล้วก็พูดไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ยพูดเร็วไป
เอาคน
พี่มิกพี่พิงพลอยก็ให้เทคนิคมาแบบว่าค่อนข้างดีเลยแล้วผมก็เอามาปรับใช้ก็ช่วยได้จริงๆครับช่วยได้ดีเลย
อืม พี่มิกก็มีอะไรบอกเราตลอดเนาะ
ใช่ครับไม่กักเลย
ใช่
อะไรนะครับ โหผมอย่างผมอะเล่นกับใครแล้วตื่นเต้นเหรอ
พี่พิงพลอยหรือ
พี่พิง
พี่มิก
ผมว่าพี่มิกผมว่าพี่มิกเพราะว่า เป็นเข้า
ก็เขาผ่านการแสดงมาเยอะเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าซีนที่ผมเข้ากับพี่มิกซีนแรกคิวแรกอ่ะจะเป็นซีนอารมณ์เลย
โอ้
แล้วผมต้องโกรธพี่มิกอ่ะแล้วผมต้องเหมือนว่าตะคอกใส่พี่มิกผมว่าซีนนั้นก็รู้สึกว่า ค่อนข้างรู้สึกว่ามันยาก
อืม
แต่ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงผมว่าน่าจะออกมาดีแหละ
ดีสิดีสิ
รอติดตามครับผมรอติดตาม EP 3
ดีไหมต้องตามดูแล้วยังไง
ดีครับดีครับเห็นฉากที่เขาแบบ โกรธและเห็นฉากที่เขาแบบเขามีความมุ่งมั่น ในของตัวละครของสารัตนะครับผมก็โอเคนี่แหละ ผู้กำกับในเรื่องนี่ความฝันเขาในเรื่องอยากเป็นผู้กำกับ
อ่า อยากเป็นผู้กำกับ
ติดใจเลยไหมอยากจะแบบมีละครหรือเราจะมีแบบ part เป็นซีรีส์เหมือนเดิมที่เราแบบ
โอ้ถ้ามีโอกาสก็แบบไหนเราก็ลุยหมด
ลุยหมดครับผมก็อยู่ที่ทางผู้ใหญ่ครับผม
ในภาคของการแสดง
มีหรือยังสำหรับผลงานปีหน้าของเราเนี่ยที่เตรียม plan
plan ตอนนี้ยัง
ผลงานปีหน้าเอาจริงๆก็จะเป็นแผนรักฉบับร้ายนะครับที่ข้ามปีไปกับทุกคน
ข้ามปีไปเลย
ใช่ครับข้ามปีไปกับทุกคนก็อยากทุกคนรอดูด้วยครับเพราะว่าเราจะข้ามปีไปด้วยกันแล้วก็จะดูแผนรักฉบับร้ายไปด้วยกันครับ
ใช่
แล้วเรื่องใหม่ๆอะครับลูกมีไหม
ถ้าเรื่องโปรเจกต์ใหม่ๆผมบอกเลยว่ารอติดตาม รอติดตามได้เลยก็จะมีประกาศออกมา แน่นอน
ครับผม
เร็วๆนี้
กับพลังแฟนคลับที่ support คู่ของเราอ่ะมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราอยากจะแบบบอกขอบคุณอะไรเขาไหมครับ
ก็
เอาจริงๆก็ผมอยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่คอย support ซันชายมาตั้งแต่ซีรีส์หรือก่อนซีรีส์แล้วที่มีกระแสคำว่าซันชายออกมาที่จริงก็โหลืมไม่ได้เลยก็คือแฟนคลับทุกคนที่คอยมาทักทายคอยมาแบบ say hi กับพวกเรานะครับผมก็
ใช่ครับผม
ลืมไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่คอย support ซันชายด้วยนะครับ
ครับ ก็อยากจะให้ทุกๆคนคอยติดตามพวกเราแล้วก็รอชมผลงานใหม่ๆของพวกเราต่อไปนะครับ
ครับผมแล้วก็ฝากเอ็นดูซันชายด้วยนะครับ
โอเค ขอบคุณครับน้องชายครับถ่ายรูป
ไปดูนะครับ
insert นะลูก ต้องพี่นะต้องพี่นะครับพี่ฮาร์ดหน่อยจากเดิมโอเค โอเคนะขอบคุณครับ